ผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมในประเทศไทยมีจริงไหมมาฟังพี่หมอเขตเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับ
สวัสดีครับ
คนใกล้ชิดที่พี่หมอเขตนะเป็นพอดแคสต์หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันทำรากฟันเทียม
ครับ
ก็อยากจะทำกับผู้เชี่ยวชาญ โอ้โหคลิปนี้นี่เป็นประเด็นแบบร้อนแรงเซนซิทีฟนิดนึงก็คือว่าคำว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในวงการรากฟันเทียมเนี่ยมันมีจริงไหม
ไม่มีครับ
อ่า ทำไมอ่ะพี่หมอเขน
ประเทศไทย ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญ
ด้านรากฟันเทียม
ด้านรากฟันเทียมนะครับ
ทีนี้ต้องเท้าความก่อนก็คือว่าถ้าเราจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญได้ต้องมีอะไรบ้างครับ
เอ่ออย่างถ้าถ้าสมมติว่าคุณหมอท่านนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจัดฟันอ่ะสมมติผู้เชี่ยวชาญทางด้านรักษารากฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คุณหมอต้องมีวุฒิบัตรหรือมีอนุมัติบัตร
พูดง่ายๆคืออย่างประเทศไทยเนี่ยไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมอ่ะ
มีบอร์ดนั่นเองใช่ครับต้องเป็นบอร์ด
ต้องมี committee ของสาขานั้นก่อนพูด
ใช่จากราชวิทยาลัยทันตแพทย์
ใช่พูดง่ายๆคือต้องมีกลุ่มหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จัดตั้งเป็นบอร์ด
เป็นบอร์ดครับ
แล้วก็มาสอบเหล่านั้น
ใช่ครับ
คนที่สอบผ่าน
ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อันนี้คือทางกฎหมายนะ
ใช่
พี่หมอโชคเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมทั่วไป
ใช่ที่หมอโชคเป็นบอร์ดนะทางด้านทันตกรรมทั่วไป
บอร์ดอ่าเห็นเห็นหน้าเด็กๆนะครับ จบบอร์ดมานะครับบอร์ดทันตกรรมทั่วไป
ครับ ครับ
ซึ่งต้องเรียนเป็นวุฒิบัตรของพี่หมอโชคเรียนวุฒิบัตรอ่าแล้วก็ต้องไปสอบนะแค่เรียนหนึ่งเดียวไม่ได้นะ
วุฒิบัตรเท่านั้นครับ ครับ
ถึงจะได้เรียกว่านั่นทีนี้ รากฟันเทียมสำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่มีบอร์ดตรงนี้
ไม่มีบอร์ดครับของประเทศไทยยังไม่มีบอร์ดรากฟันเทียมนะครับ
ณวินาทีนี้นะอนาคตอาจจะมี
ใช่ ใช่แต่ว่า
ทีนี้ที่เราเห็นหมอรากเทียมในประเทศไทยเนี่ยเยอะส่วนใหญ่ก็จะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าหลักสูตรในประเทศไทยอะครับไม่ได้มีแต่หลักสูตรเรียนเพื่อมาสอบบอร์ดอย่างเดียวมันจะมีหลักสูตร
อ่าฮะ อ่า
side story เยอะแยะจะเป็นปริญญาโทเอย
เรียนปีเดียว
เรียนหนึ่งปีเป็นเป็นประกาศนียบัตร
อ่าหรือบางคนไปเรียนเป็นคอร์สสั้นๆ
วิชาชีพประกาศนียบัตร ใช่
ก็วันเดียวก็มีใช่ไหม
สั้นๆใช่ครับหรือว่าหรือว่าเป็นหลายๆเดือนอ่ะก็ได้นะครับ
ก็มีนะครับ
ซึ่งซึ่ง
ก็สามารถทำรากฟันเทียมได้
ซึ่งสามารถทำรากฟันเทียมได้ซึ่งก็ไม่ไม่ผิด
แต่ ไม่ผิดอ่าแต่ใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญไม่ได้อันนี้ต้อง
ไม่ผิดครับ ไม่ได้
clarify กันก่อนนะไม่ได้แบบว่าจะโจมตีใครเพียงแต่ว่าเราอยากให้ความรู้กับประชาชนว่า
ใช่ครับ ใช่
การจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญในต้องสาขานั้น
ใช่
แล้วสาขานั้นต้องมีในประเทศไทย
ใช่
ทีนี้
ซึ่งรากฟันเทียมในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมี
ยังไม่มี
ไม่ยังไม่มีแต่ว่ามีคอร์สเรียนอย่างปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆนะครับ
อ่า
ก็มีปริญญาโทเกี่ยวกับรากฟันเทียมเหมือนกันคือจบมาก็ได้เรียนเยอะเหมือนกันเรียนเยอะเหมือนกันแต่เราไม่มีบอร์ดรองรับ
อ่า ไม่ได้สอบบอร์ด ใช่
ก็คือจะเป็นคุณหมอที่เรียนจบเฉพาะทางมาเป็นคุณหมอเฉพาะทางใช่
แล้วทีนี้ฉันเป็นคนไข้เนี่ย
แต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่ใช่
แล้วทีนี้ฉันทำรากฟันเทียมเนี่ยฉันต้องแบบไหนหรอทีนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะเลือกหมอเนี่ย
ครับ
ก็จะมีหมอที่จบทั่วไป ใช่ไหมก็สามารถทำรากเทียมได้ หมอที่จบคอร์สก็ทำรากเทียมได้ จบปริญญาโทก็ทำรากเทียมได้ จบบอร์ดในประเทศไทยไม่มี ส่วนใหญ่ก็จะจบจากเมืองนอก
ก็ ใช่หรือว่าถ้าถ้าเป็นประเทศไทยจริงๆก็จะมีบอร์ดแบบบอร์ดศัลยกรรมบอร์ด อ่าทันตกรรมประดิษฐ์บอร์ดปริทันอะไรอย่างเงี้ยที่ทำรากฟันเทียมมีสอนรากฟันเทียมอยู่ในนั้น
อื่นๆอ่า อ่าแต่ว่า แต่ว่าอาจจะไม่ใช่บอร์ดเฉพาะรากฟันเทียม
บอร์ดรากฟันเทียมอะไม่มี
ทีนี้
นะครับ
ก็ต้องให้ความสบายใจก่อนว่า นี่ที่อยากจะ present พี่หมอเขนคือพี่หมอเขนเนี่ยก็เราเจอกันสิบปีที่แล้ว เป็นหมอทั่วไปใช่ไหม
ครับ เป็นหมอทั่วไป
เราเจอกันในคอร์สรากเทียมพี่หมอเขนก็ทำรากฟันเทียมในระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้ไปเรียนต่อเรียนต่ออะไรครับ
ตอนนั้น
เราเรียนรากเทียมแล้วคอร์สหนึ่งใช่ไหม
เรียนรากเทียมแล้วใช่ไหมครับก็
เออ
ตอนนั้นก็ทำมาพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอยากทำอะไรที่มันยากๆมากขึ้น
ก็ไปเรียนคอร์ส advance
แม้ว่าตอนนี้อยากทำง่ายๆแล้วก็ตาม
<laughs> อยากไปเรียนคอร์ส advance ใช่ไหม
<laughs> เรียนคอร์ส advance ก็ไปเรียนคอร์สปลูกกระดูกผ่าตัดแบบ
ผ่าตัด ของจุฬา
ฟันผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกแบบ advance ที่จุฬาคณะทันตแพทย์จุฬา
เออ เออ ก็พอทำได้แล้ว
ก็ทำได้ระดับหนึ่ง
แต่ว่าจุดเปลี่ยนมันคือการที่
จุดเปลี่ยนคืออยากเรียนปริญญาโทครับตอนนั้น
อ่า
ใช่
ก็
อยากเรียนปริญญาโทแต่ว่า เอ๊ะจะเรียนที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เลยเลือก
เลือกมหาวิทยาลัยแฟรงก์เฟิร์ต
เขาไปเรียนต่อที่เยอรมันอ่า
ที่เยอรมันใช่ครับ
แล้วทีนี้เยอรมันเนี่ย
สี่เทอม
ก็เรียนเป็นสิบเทอม
สี่เทอม
อ๋อสี่เทอมสิบเดือนอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> สี่เทอมใช่สี่ภาคการศึกษา
อ่าก็ไปเรียนช่วงนั้นก็จะเห็นพี่หมอเขียนสิบปีไปไว้กับกับเนาะก็
ไปไปกลับกลับ ใช่ครับ
พูดภาษาเยอรมันต้องเรียน
เพื่อเรียนบ้างเพื่อแบบใช้ชีวิตอยู่ได้บ้างอะไร
ที่นั่นได้อะ พอเรียนเสร็จปุ๊บ เขามีให้สอบ
พอเรียนเสร็จปุ๊บก็ได้ปริญญาโท
อ่ะ
ปริญญาโทปุ๊บ
แต่ยังไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะอ่า
เอ่อ เขาก็จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งที่เป็นองค์กรที่
รากฟันเทียม
ที่มาการันตีในเรื่องของรากฟันเทียมก็คือไอ
อ่า
ซี โอ ไอ
ทีนี้
ที่ซึ่งเป็นองค์กรที่ base อยู่อเมริกานะครับแต่ว่าเขามา
อ่า
co กับทางมหาวิทยาลัยผมที่แฟรงก์เฟิร์ต
ทีนี้ให้ ให้ความรู้ก่อนคือการที่จะมีบอร์ดอ่ะเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ต้องมี board committee ก็
ใช่แต่แต่แต่ถือว่าเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญได้ไหมในเมืองไทยอาจจะยังไม่ได้แต่ว่ามันเป็น
ในเมืองไทยอาจจะไม่ใช่นะอ่ะ
มันเป็นคำว่า diplomate diplomate คล้ายๆของของเมืองไทยเมืองไทยก็เรียกว่า
อ่า ผู้เชี่ยวชาญเออ
diplomate เหมือนกัน
พูดง่ายๆคือเมืองไทยไม่มีทีนี้ไอ้ board commi
ใช่ แต่ international มี
อ่า international ที่ ที่ประเทศไทยยอมรับเนี่ยก็จะที่ฮิตๆนะครับที่หมอไทยมักไปเรียนก็เป็น
อ่า
American Board
American Board ที่เป็นของอเมริกา
อ่า เป็นของอเมริกันก็อเมริกาเนาะแล้วก็มีของ
ใช่ครับ
ไอ ซีโอไอ
ไอซี โอ ไอ ก็เป็นของอเมริกาเหมือนกัน
อ่าก็อีกอันหนึ่ง
ภายใต้ เอ ดี เอ็น กันครับ
ก็ทั้งจบสองอันเนี้ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมของเขา
ของเขาครับใช่ของขององค์กรเขา
อ่าของเขาไม่ใช่ของไทยนะ เอออีกอันหนึ่งก็จะเป็น ไอ ที ไอ
ไอ ที ไอ
เออก็จะเป็น International ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบ
เป็นฝั่งยุโรปครับ ไอ ทีไอ
เป็นของยุโรปใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ฮิตๆในประเทศไทยเนี่ยจะมีสาม สาม
สามองค์กร
สามองค์กร ถ้าใครจบสามองค์กรนี้ วิธีการสอบเนี่ยยากไหม
ยาก
ยากยังไงบ้าง
คือ requirement มันค่อนข้างสูง
เออ
เช่นอย่างอย่างของผมเองเนี่ย ไอ ซี โอไอ
เออ
เนี่ยมันก็จะมี requirement แบบว่าต้องมีการตีพิมพ์ ต้องมีการสอน
เออ อ่าเห็นบอกเก็บเคส
อะไรอย่างเงี้ย เก็บเคส documentation นะครับเยอะมากประมาณเกือบร้อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับใช่เป็นร้อย
เออ เป็นร้อยเลย ก็เวลาเราทำคนไข้นะครับที่เราขอถ่ายรูปเนี่ยบางทีใช้ทั้งเก็บเป็น
เหมือน
record แล้วก็เก็บสอบด้วยนี่อันนี้
ครับโทษครับ เหมือนของเมืองไทยเลยสมัยพี่โชคสอบก็จะมีการเก็บเคสใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เมืองไทยก็เหมือนกันเวลาสอบบอร์ดของไทยก็จะมีการเก็บเคสมีการสอบเคสสอบปากเปล่าต่อหน้าค่ณะกรรมการ
เออ อา ทีนี้คือความยากก็คือความยากคือเราเก็บเคสคนไข้จริง
เหมือนกันเลยครับ จริง
เนาะแล้วก็ต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสอบกับ
ไปทำสไลด์สอบ
อาจารย์ของเรา
ใช่ครับ
ของของพี่หมอเข่งก็เป็นไอ
ของไอซี ไอไอซี
ซีโอไอ
ไอซึ่งเป็นใครไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่อาจารย์ผมเพราะว่าเขามาจากองค์กร
เออ
ไอ ซี โอ ไอ ซึ่งอาจารย์ผมเป็นคนเยอรมัน
เออ
ที่อยู่ในมหาลัยนั้นแต่องค์กรเนี้ยเข้ามาในมหาลัยเพื่อมาสอบพวกเราซึ่งผมก็เห็นปุ๊บ
เออ สอบเลย ไม่ใช่เรียนเสร็จปุ๊บฉันได้ใบนะไม่ใช่นี่คือต้องไป
ใคร ใช่
ผ่าน
อ่าใช่ปอโทอ่ะมันได้อยู่แล้วเพราะเราเรียนจบเราสอบเรา qualify อยู่แล้ว
อ่า อ่า
แต่อันนี้คือวันรับปริญญาวันที่ไปรับปริญญาเขาก็แบบอ่าเปิดสอบอันนี้นะเขาไม่ได้บังคับว่าใครจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้
จริง คือตอนไปสอบบอร์ดของเฮียคือเราก็เตรียมแล้วอาจารย์เราอ่ะก็จะเหมือนแบบ
แต่เขา
ติวเรา
ใช่ใช่
เอาเราเคสโชว์อาจารย์อาจารย์บอกติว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 เสร็จจุดนี้เป็นจุดโหว่นะคุณทำเคสนี้ใช้
ใช่ใช่ใช่
ใช้ paper อะไรมาอ้างอิงคือต้องต้อง
อืม
reference แบบนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้ว
นั่นแหละ
คนนอกมาสอบก็จะตื่นเต้นหน่อย
คนนอกมาสอบก็จะอุ้ยใครอ่ะไม่เคยเจอเลยตื่นเต้นมากแล้วต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เออฮะ อ่า
แล้วนั่งเรียงกันอย่างนี้แล้วเราก็แบบต้องคือมึนไปหมดแล้วก็ต้องโฟกัสว่าเขาถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ present ของเราไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาให้ present สามเคส
เออ
ผม present ไปสองเคสปุ๊บเขาบอกหยุด
เออฮะ
ผมแบบ
ฉันจะไม่ผ่านหรือเปล่า
<gasps> เกิดอะไรขึ้นทำไมให้หยุด
เออเออ
เขาก็แบบว่าเขาถามเขาถามขึ้นมาก่อน
เออ
แล้วค่อยต่อเคสต่อไปอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยตกใจแบบมีถามก่อนด้วยเหรอแบบนึกว่าอะไรให้เรา present
เออเขาแบบค้างคามากเขาถามว่าอะไร
เขาบอกเขาอยากปุ๊บเขาอยากถามเขาก็ถามเลยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
เขาถามว่าอะไร อ่า
คือจำไม่ได้ออกมาก็คือมึนหมดละคือผมก็จำไม่ได้ว่าเขาถามประมาณอะไรแต่เขาถามประมาณเคสที่ผ่านมาหรือที่เราพูดผ่านไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แสดงว่าเป็นเคสที่น่าสนใจจนแบบ
น่าสนใจเป็นเป็นเคสแบบ
รอถามไม่ได้แล้วอะ
เป็นเคส rehab เป็นเคสแบบ
เออ
ยกฟันขึ้นมาแล้วทำทับทั้งปากแต่ว่ามีแต่ว่ามีเออเขาก็ถามแบบประมาณว่า
อยู่ทำได้ยังไงเออ แต่พี่บอกก่อนนะ
จำได้ว่า
คือในมุมพี่เวลาเอาเคสไปสอบเนี่ยพี่จะเลือกเคสที่มัน simply แล้วตรงมาตรงไปเพราะมันจะไม่โดนคำถามหนักมาก
ผมอะตรงข้ามผมจะเลือกเคสว้าวๆเลย สรุปแล้วคือแบบโดนหนักอยู่
ใช
โดนถาม่เยอะเราต้องแบบ clarify ว่าอ่าเรามันอย่างนี้ใช้ทฤษฎีอะไรอะไรเงี้ยครับ
ใช้ทฤษฎีอะไรอืม นะครับก็นั่นแหละเป็นการเตรียมตัวสอบแล้วจนสอบสุดท้ายก็ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียม
ใช่ ใช่แล้วก็
จาก ไอ ซี โอ ไอ
ไอ ซี โอ ไอ ก็จะได้แบบเหรียญเหมือนเหรียญทองนักวิ่งใช่ไหมมีเข็มแล้วก็มีใบประกาศ
อื ม เดี๋ยวใส่รูปให้ดูอ่าอ่า
ใบประกาศนี่คือเราก็นึกว่าแบบอันเล็กอะไรเงี้ย
เล็ก อลัง
นี่ เอ สาม เอาไว้แปะฝาบ้านใช่
เอสามเลยเหรอ อ่าฮะ
ใส่กระดาษแข็งมาเลยแล้วแบบโอ้แล้วจะ
อ่า
กลับประเทศไทยยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออก็เนี่ยแหละครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมในประเทศไทยเนี่ย
ประมาณนี้
จริงๆต้องมีองค์กรรองรับนะครับแล้วไม่ใช่คิดว่าเออฉันทำมาเยอะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญพี่หมอโชคไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะแต่ว่าจะเล่าแบบความสนุกให้มันดูตื่นเต้นให้มันดูแบบว่าให้เข้าใจง่ายๆว่าจริงๆการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมในประเทศไทยเนี่ยมีนับบุคคลนับหมอได้เลยมีอยู่ไม่กี่คนเอง
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่
อืม
คือจริงๆแล้วเมืองไทยอ่ะไม่มีไม่มีสอบไม่มีบอร์ดรากเทียม
อ่าฮะ
ไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านรากเทียมแต่ว่าแบบ
อ่าฮะ
คือเราอยู่แบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยากจะหาอะไรมา qualify ตัวเองอะเนาะ
เออ
ว่าแบบ เออฉันก็มีอะไรการันตีนะว่าแบบเออเราก็ เราก็ไม่จบเราก็จบอะไรมาเหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คือมันเป็นความแบบ ความสนองนิดไม่ใช่สิความขวัญขวายของหมอแต่ละคนมากกว่า คือหมอแต่ละคนบางทีนะคุณหมอบางท่านก็ทำเคสเยอะมากเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่แบบอ่ะก็ไม่ได้ไปสอบ qualify นู่นนี่นั่น
อ่า
ก็มีครับอาจจะต้องหาเนาะอาจจะต้องหากับคุณหมอที่ตัวเองทำอยู่ว่าเอ้ย คุณหมอเขา qualify ไหมหรืออะไรเงี้ย
ในมุมพี่หมอโชคเนี่ยมันเป็นหน้าที่หมอที่เราจะต้อง clarify ตัวเองว่าเราเก่งจริงไหม
อ่าใช
เออในในในสมัย่นี้ที่คุณหมอก็มีเยอะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็การจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยมันต้องมีองค์กรรองรับแล้วก็เหมาะสมด้วย นะครับในสิ่งที่วิดีโอนี้อยากจะสื่อคือทั้งเก็บเคสทั้งเตรียมความรู้ไปสอบไม่ใช่เราเรียนจบแล้วจะได้เป็น
ใช่ ถูก ก็คือ เหมือนเหมือนเด็กเรียนต่อคนหนึ่งอะตอนนั้นอะปีหกหนึ่ง
อย่างพี่หมอโชคเองอ่ะไม่ใช่แบบว่าเราจะใช้คำว่าผู้เชี่ยว
พี่พี่หมอโชก็ต้องผ่านช่วงที่เก็บเคสผ่านช่วงทำ
ถูก
document เหมือนกันตอนนั้นทำ
ใช่ การเป็นคำว่าผู้เชี่ยวชาญนะไม่ใช่นึกว่าฉันทำเยอะแล้วฉันจะได้เป็นนะ
ทำเล่ม มันต้องมีความแบบ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากเล่าในเทปนี้คือพอดแคสต์แบบสบายๆแบบว่าเออมันดู
ฮึด
relax ดูเล่นดูจริงแต่ว่าอยากฝากถึงคนไข้ว่าหน้าที่เราคือต้องเลือกหมอที่เราอยากได้การทำรากฟันเทียมที่หมอเก่งๆคำถามคือใครเก่งไม่เก่งเนี่ยพี่หมอคงตอบไม่ได้เอาที่คนไข้สบายใจแต่อยากจะใช้วิดีโอนี้เป็นสื่อว่าการจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยเราเองพี่หมอโชคเองอ่ะก็ต้องเรียนจบบอร์ดโดยและสอบโดยองค์กรอย่างประเทศไทยเนี่ยก็มีแค่
ครับ
General Dentistry ที่พี่หมอโชคสอบไปแล้วอันอื่นพี่หมอโชคก็ใช้ไม่ได้พี่หมอโชคจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญและรากฟันเทียมเนี่ยไม่ได้นะ ทำมาเยอะแต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะเพราะผู้เชี่ยวชาญต้องมี
ต้องมีบอก
บอร์ดรองรับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงคนไข้นะครับว่าการจะเลือกคนที่ทำรากฟันเทียมให้เราเนี่ยเราก็ต้องให้ความสบายใจว่าทุกหมอดีหมดนะเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่
จะ clarify ว่าจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอย่างพี่หมอเขตของไอ
อ่า
ซี โอ ไอ อ่ะ
ใช่ครับของไอ
พี่หมอเซลพี่หมอปันก็จะเป็นของ
ซี ไอ
ไอ ที ไอ ถูกป่ะ
ใช่ครับแต่ว่านั่นแหละแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าหมอที่ไม่ได้จบบอร์ดไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทำรากเทียมไม่ได้นะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ พี่หมอโชคก็ทำรากฟันเทียมอยู่
ใช่พี่หมอโชคก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าทำรากฟันเทียมได้เพราะว่าจบ
อ่า
ทันตกรรมทั่วไปมีการสอน
เอาจบ rehab จริงๆจริงๆรากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่
รากฟันเทียมจบ rehab จบ ที่อยู่ในนู่นในนี่
อ่าเป็นหมอสามหมอมารวมกันเป็นหมอ
ใช่ครับผ่าตัด
ผ่าตัด
ใส่ครอบฟัน
เป็นหมอใส่ฟันแล้วก็เป็นหมอเหงือกอ่าเพราะฉะนั้นมันจะประกอบด้วยสามส่วนนะครับทีนี้พี่หมอโชคก็เป็นทันตกรรมทั่วไปนะครับแล้วก็จบ
เหงือกอ่า ใช่ครับ แล้วก็ ด้าน
จบด้าน rehab
ฝ่อฟัน
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะถนัดด้านการใส่ฟันเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอยากให้คนไข้สบายใจว่าจริงๆทำกับคุณหมอคนไหนก็ดีนะครับก็ให้มีความรับผิดชอบต่อคนไข้นะครับอันนี้คือฝากถึงคนไข้ทุกคนว่าเราเลือกหมอเนี่ยที่เขามี
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
reference ว่าเขารับผิดชอบเคสดีแล้วเขาก็ดูแลเราดีคุยดีคุยรู้เรื่องคุยถูกคอแล้วก็อยากให้ คนไข้เนี่ยเข้าใจเขาว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันต้องมีบอร์ดรองรับซึ่งใช้ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้นะอย่างพี่หมอเขียนใช้ได้ต้อง by ไอ ซี โอ ไอ
ใช่ใช่
เออซึ่งไม่ใช่ในประเทศไทย
ใช่
นะครับก็คงประมาณนี้อ้าวทีนี้พี่หมอเขียนทำงานพี่หมอโชคมาตั้งสิบปีแล้วตั้งแต่ปีอะไรนะ
สิบปีครับปีห้าแปด
ปีห้าแปดนี้หกแปดสิบปีแล้วนะ
สิบปีพอดีครับ
สิบปีแล้วครับเราทำรากฟันเทียม สองหมื่นเก้าพัน มาตั้งแต่วันที่เราเจอกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม พี่หมอเขียนเป็น
สิบปี
สิบปีแล้วนะครับ
ห้าแปด
เริ่มจากเราเจอกันเราทำรากฟันเทียมอาจจะยังใหม่มากในรากฟันเทียมใช่ไหม
คือตอนนั้นก็ใหม่ทั้งเราแล้วก็ใหม่ทั้งทุกเทคโนโลยีและ
เทคโนโลยี
concept การทำต่างๆครับความรู้ต่างๆก็ใหม่
อ่า จนนี่จากหมอที่เพิ่งจบคอร์สรากเทียมทำรากฟันเทียมจนวันนี้ฝังเป็นหมื่นตัวจบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมจาก ไอ ซี โอ ไอ แล้ว
ครับ
เออก็เป็นยังไงบ้างครับเทคโนโลยีที่มันแตกต่างกันสิบปี
ก็ยัง คนไข้ได้อะไรที่ที่ดีมากขึ้นมาก
ยังไงบ้าง
อย่างแบบอ่ะยกตัวอย่างการทำครอบฟันอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันก็ยังแบบ
ใช้เป็นโลหะธรรมดา
ใช้เป็นโลหะหรือว่าใช้อนาล็อกใช้พิมพ์ฟันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ดิจิตอลใช้ ทรี ดี ฝังได้เป๊ะขึ้น
อ่า
มองเห็นอะไรได้ดีขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งการปลูกกระดูกเองที่ผมทำบ่อยๆเนี่ยครับ <laughs> ก็สมัยก่อน
ครับ เมื่อก่อนมีความว่าเป็นไปไม่ได้
ปลูกกระดูกเป็นไปได้แต่อาจจะน้อย
อ่าเดี๋ยวนี้ความแม่นยำมากขึ้น
อาจจะไม่ค่อยขึ้นตอนเนี้ย อุปกรณ์อะไรเอื้อต่อการปลูกกระดูกมากครับ
งานวิจัยย้อนหลังก็ชัดเจนว่าควรทำเทคนิคนี้
ใช่
ผ่านกระบวนการเรียนรู้มา
ใช
องค์ความรู้มันกว้างขึ้น
่
อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกคือ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย คนไข้ได้รับการรักษากับหมอที่หนึ่งคือจำนวนฝังรากเทียมเนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นซี่นะอย่างพี่หมอโชคไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็แต่หลายคนที่มาทำกับพี่หมอเขนน่ะได้เจอผู้เชี่ยวชาญด้านรากฟันเทียมจาก ไอ ซี โอ ไอ อ่ะในราคา สองหมื่นเก้าพัน อันนี้คืออวยน้องนิดนึงว่า <laughs> คือมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำรากฟันเทียมเยอะๆแล้ว เยอะอย่างเดียวอ่ะแต่นี่คือเยอะแล้วไปสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะมันต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายาม
อ่า
นั่นคือสิ่งที่คนไข้จะได้รับในการทำรากฟันเทียม สองหมื่นเก้าพัน ไม่ใช่แค่หนึ่งคือทำไม่เจ็บไม่เจ็บคุณหมอจริงๆไม่เจ็บอยู่แล้วแหละรากฟันเทียมนะครับสองคือการทำรากฟันเทียมใช้เทคโนโลยีเนี่ยคือเราเอาทุกอย่างที่ดีที่สุด ซี ที สแกนดิจิตอลปริ้นใช่ไหมครับแล้วก็ครอบรากเทียมไม่ต้องพิมพ์แล้วเป็นเป็นสแกนสามมิติแล้วก็ได้เจอคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
ใช่
ใช้คำว่าเชี่ยวชาญจริงๆนะได้เพราะว่าจบบอร์ดมาจริงๆจาก
ใช่ก็
ไอ ซี โอ ไอ
จริงๆก็จริงๆอย่างหมอพี่หมอโชคก็
ไม่ได้จบครับ
ก็ ใช่แต่ว่าก็อย่างเรามองเคสอะบางทีตอนเนี้ยสิบปีผ่านไปเนาะเรามองเคสปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าอืมเคสนี้มันต้องแบบหนึ่งสองสามสี่อะไรบ้างโหกว่าจะไปไปมาเป็นรากเทียมซี่หนึ่งแล้วสวยงามได้มันต้องแบบหนึ่งสองสามสี่อะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออ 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 ทีนี้เราทำมาสิบปีอะเราไม่ได้
หรือมองปุ๊บเอ๊ะเคสนี้ง่ายจังเลยอ่าแค่เนี้ย
เออ ทีนี้เราไม่ได้มองแค่คือเพราะเราผ่านสิบปีมาแล้วเราดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่องอะเราไม่ได้มองแค่เราฝังรากเทียมตามที่คนไข้ request แล้วนะ
อ่า
เรามองถึงการ maintenance หลักสิบปีขึ้นไปว่าเคสไหนเนี่ยทำแบบนี้มัน success แน่ๆเราก็จะแนะนำคนไข้หลายคนมาเจอพี่หมอโชคพี่หมอเขนนะบางทีอาจจะแบบอยากทำข้างหน้าที่เดียวได้ไหมแต่ซี่อื่นไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยเราจะพยายาม convince ให้คนไข้เนี่ยไปในเจอได้รับสิ่งที่ดีกว่าเสมอในงบประมาณที่มัน make sense
ใช่
เนาะเออก็คงประมาณนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราพยายามนำเสนอในคลิปนี้เนาะก็คือ คำว่าผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ได้มากันง่ายๆแล้วก็ในประเทศไทยยังไม่มี แล้วก็มีไม่กี่คนที่ได้รับนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะสื่อคืออยากให้คนไข้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง happy เนาะตรงไหนก็ได้ไม่ต้องทำฟันย้ำนะครับไม่ต้องทำฟันกับพี่หมอโชคพี่หมอเขนก็ได้เลือกที่เราสบายใจแต่เราก็พยายามนำสื่อว่าเออ กว่าจะมาถึงวันนี้ของพี่หมอเขนนะมันคือการเดินทางสิบปีนะไม่ใช่ง่ายๆการจะเป็นผู้เชี่ยวชาญรากฟันเทียมเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามอย่างสูงมากเลย นะครับก็คงฝากประมาณนี้เนาะฝากกด like subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะขอบคุณพี่หมอเขนมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ